Please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ส่วนใหญ่นะ ทุกคนคนจีน หลายลงอยู่แถวท่าเรือราชวงศ์ สบายดีสวัสดีคนสำหรับตอนนี้ศูนย์ไก่อยู่ที่ท่าเรือ ท่าเรือไอคอนสยามนะทุกคน ซึ่งมี FC อยากให้ศูนย์มาถ่ายภาพบรรยากาศ ช่วงตอนเย็นเนอนอยู่ที่ แม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง ศูนย์ก็เลยถือโอกาส มาถ่ายภาพบรรยากาศช่วงตอนเย็นว่าจะเป็นจังไรนะทุกคน ศูนย์ก็ จะ ขึ้นเรือจากท่าเรือไอคอนสยามนะไปยัง ท่าเรือราชินีนั่นเอง ตอนนี้คนก็ เยอะมากๆเลย เรือเอาแบบ ทุกคนศูนย์กลางกำลังออกจากไอคอนสยามนะเพื่อจะไปท่าเรือราชินีทุกคน มาถ่ายภาพบรรยากาศช่วงเย็นๆให้FC ได้เบิ่งได้ชมกันนั่นเอง ภาพบรรยากาศตอนเย็นตอนนี้ก็จะเป็นไม่ได้อยู่ที่5 โมงเย็นนะทุกคน วันนี้ก็จะเป็นวันที่2 สิงหาคมนั่นเอง ภาพบรรยากาศตอนเย็นก็ถือบอกได้ว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ดีสุดๆแล้วพี่น้องถ้าว่า นักท่องเที่ยวหรือว่า FC ทั้งหลายมาเที่ยวนะก็แนะนำว่าให้มา ช่วง ประมาณ5 โมงเย็นพี่น้องกำลังแบบ ภาพบรรยากาศฟีลกำลังดีเลย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะที่มักมานั่ง เรือนำเที่ยวเจ้าพระยา เพิ่นมักแบบมาถ่ายรูปมาชมภาพบรรยากาศแบบแปลกหูแปลกตา พังนี้ก็จะเป็นพัง ธนบุรีนะทุกคนถ้าจะเรียกเป็นเขตเป็นพังก็กรุงธนบุรี ฝั่งไอคอนสยาม ส่วนพังนี้ก็จะเป็นผังมหานคร นี่ทุกคนข้างหน้าที่ทุกคนเห็นนั้นเป็นท่าเรือกรมเจ้าท่านะเป็นท่าเรือที่แบบสวยมากๆแล้วก็จะมี พระพุทธรูปอยู่ข้างบนทุกคนเขาเอาขึ้นไป ตั้งประดิษฐานไปข้างบน ภาพบรรยากาศตอนเย็นบอกไว้เลยว่า สุดยอดพี่น้องสุดยอดความสวยงาม บรรยากาศดีมากๆ ອັນນີ້ສຸດຈັ່ງຮູ້ວ່າເພິ່ນແກ່ອີສັງພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນລາກຈູງອີຫຍັງນະ ເປັນອີຫຍັງຢູ່ໃນຂ້າງເຮືອນະທຸกคน ซุนบ่รู้คือกัน เป็นทรายบ่ หรือว่าเป็นหยังเลย ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวอยู่ในเรือนี่ จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวก็ส่วนใหญ่เขาจะไปแบบท่าเรือพระอาทิตย์นะทุกคน ท่าเรือพระอาทิตย์ที่ไปถนนข้าวสารไล่ แล้วก็ท่าเรือราชวงศ์ที่ไปถนนเยาวราชหรือว่าไชน่าทาวน์นั่นเอง ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวเขาจะไปจุดนั้นกันนะ บรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง
ราชวงศ์ ราชวงศ์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
ท่าเรือต่อไปเป็นท่าเรือราชวงศ์
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ส่วนใหญ่นะ ทุกคนคนจีน หลายลงอยู่แถวท่าเรือราชวงศ์ บรรยากาศดีเด้พี่น้องเอ้ย ได้มานั่ง เรือเที่ยวเจ้าพระยาแบบสุดยอดเลย ค่าเรือก็บ่แพงพี่น้อง 30 บาทเท่านั้น คันว่าเป็นเรือแบบมีชั้นดาดฟ้านะ ที่ผู้คนสามารถขึ้นมานั่งชมวิว แล้วก็มารับชมภาพบรรยากาศข้างบนได้แบบ Amazing จริงๆ เลย
ท่าเรือต่อไป ราชินี ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป รถไฟฟ้า MRT
ท่าเรือต่อไปราชินีนะทุกคน ส่วนมากจะลงท่าเรือนี่แหละ แต่ว่า หรือว่าเราจะไปต่อไหมทุกคน เพราะว่ามันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ จากท่าเรือไอคอนสยามมาท่าเรือราชินี
ปากคลองตลาด
โอ้ ทุกคน ร้านนี้สวยมาก ร้านนี้ นี่ทุกคน สะพานยอดฮิตของวัยรุ่น สะพานพระปกเกล้า หรือว่าสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานั่นเอง ว้าว ทุกคน ส่วนใหญ่มีแต่นักท่องเที่ยวเลย เต็มเรือเลย ส่วนใหญ่เขาจะนั่งแต่ข้างบนกันนะ เพราะว่าชมวิวได้บรรยากาศที่ Amazing ตรงนี้เป็นท่าเรือสะพานพุทธ โอ้โห สวยจริงๆ ทุกคน สะพานพุทธนี่สวยมาก สวยงามจริงๆ นี่ตรงนี้สุดไม่รู้ว่าแต่ก่อนเป็นท่าเรือหรือเปล่านะทุกคน หรือว่าไม่ใช่ท่าเรือไหม เหมือนท่าเรือนะ แต่ว่าอาจจะเป็นท่าเรือของผู้ใหญ่นะ หรือว่าของรัฐ ของทางราชการอะไรประมาณนั้นทุกคน หรือว่ายังไง แต่ว่าเขาปัจจุบันนี้เหมือนเขาไม่ได้ใช้งานนะ แต่ก็ทำออกได้สวยงามมากเลย อาคารทรงสไตล์ยุโรป ตอนนี้ก็ถึงท่าเรือราชินี แต่เอาเป็นว่าศูนย์จะลงท่าเรือนี้ดีกว่าพี่น้อง เอาเป็นว่าเราเตรียมตัวลงกันเลย ไป ถึงแล้วท่าเรือราชินีทุกคน เป็นอีกท่าเรือหนึ่งที่เป็นท่าเรือใหม่ แต่ก็เป็นท่าเรือที่สวยงามแปลกตาเลย เหมือนไม่ใช่ท่าเรือนะ ก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆ เลย ถึงท่าเรือราชินีแล้ว ไป เอาเป็นว่าศูนย์ก็จะพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งลานข้างบนของท่าเรือราชินีนะทุกคน จะมีทางขึ้นไปในทางด้านขวามือเนี่ยทุกคน จะมีทางขึ้นไปชั้นดาดฟ้านะ ไปชมวิวกัน นู่นทุกคน ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของคลองก็จะเป็นฝั่งของตลาดนะ จะเป็นตลาดขายดอกไม้ แล้วก็ขายผักต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นดอกไม้ จะมีโซนผักและโซนดอกไม้ โอ้
ไม่เอา ไม่เอานี่ เอาป่ะ
บรรยากาศข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนบรรยากาศดีมากเลย ถือว่าสูงสูงพอสมควร อีกพังหนึ่งนู่นข้างหน้าก็จะเป็นวัดกัลยา วัดกัลยาณิมิตร เดือนนี้ก็จะเป็นเดือน16วาแล้วทุกคน ไปนนทบุรี เห็นว่าพี่น้องกรุงเทพมหานครสวยงามมากๆเลยมุมนี้ วิวบรรยากาศ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผังพระนคร เอาเป็นว่าคลิปนี้ส่วนกาจะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก็ได้นอกจะได้ก็อย่าลืมกดติดตามถ้าว่ามาคลิปนี้แต่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของ 0 Zero Channel ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ